โอเคครับผม สวัสดีครับ นี่ผมชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้โปรต่อยหมัดเดียวตายนะครับ ก็ผมแจกฟรีนะครับ ก็เข้า Discord มา ผมแจกฟรีนะ เป็นหมัดเดียวตายหมัดระเบิดนะครับ ก็เข้าดิสมา แล้วก็เนี่ยครับ กดตรงเนี่ย contact แล้วก็เปิด ticket มานะครับ แล้วก็บอกว่าขอมาระเบิดฟรีได้ไหม ผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวส่งให้นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมใช้ดูนะว่าใช้ได้จริงนะครับ ก็เปิดมันระเบิด God Mode นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับว่าใช้ได้จริงไหมไม่เชื่อลืมกดเคอาปะจาปะจื้ออาปะจาปะจื้อนะครับ นี่นะครับ
มาแล้วมันกลับมาแล้ว
<laughs> ขอโทษเฮียขอโทษผมอัดคลิปยังไม่เสร็จไง ผมอัดคลิปอยู่ขอโทษ
กลับมาอีกแล้ว
ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวไปแล้วพี่ เดี๋ยวไปแล้วเจอกันพี่ ผมไม่อยากเลื้อนผมขอโทษขอโทษขอโทษ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ก็คือฝาก Discord ด้วยนะ Discord ชายเย็นก็เพิ่งกลับมาทำใหม่นะ3 วันก็คน200กว่านะ ก็เมื่อก่อนผมก็ทำมานานแล้วนะเนี่ยก็คนบวกหนึ่งก็มีอยู่นะครับ พอมีอ่ะ พอตัวฟอร์มตัวไม่กลัวใครนะครับ ก็ประมาณนี้ แจกฟรีนะครับหมัดระเบิดนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อกันให้เสียตังค์นะครับ ก็แจกฟรีนะครับ ขอบคุณมาก